หิวแสงค่ะพี่น้องที่ชาวอีสานเนาะค่ะพี่น้อง ซึ่งมาด้อยค่าคนอีสานนำกัน หน้ารถค่ะพี่น้อง นี่คือข้อเสียของการบ่จอดรถไว้ในโรงรถค่ะพี่น้อง ลืมเก็บกระถางมันกระป๋องแม่พี่น้องเข้าไปในบ้าน คิดว่าหิมะสิบ่มาเร็วขนาดนี้นะจ้าเจกะกาว่าเออบ่ทันได้เก็บลงไปไว้เพราะว่าห่างที่เฮาได้จะอาจจะได้เอาไปเข้าป่าอีกเนาะจ้าอุปกรณ์การเข้าป่าของเจเดี๋ยวกะโอ้ยพี่น้องเจจังสิเอาลงไปไว้อ่าชั้นใต้ดินค่ะพี่น้อง เอาไว้ใต้โรงรถเบิดเวลาแล้วจ้า เบิดเวลาการเข้าป่าหาเห็ดของเจแล้วค่ะพี่น้องเบิดหลายจ้าบางเนี้ยมาแล้วหิมะ อากาศหนาวมาแล้วจ้าอากาศหนาวมาแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปในบ้านกันค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า อเล็กเจ Swedish-Thai มื้อนี้เตรียมตัวไปเข้างานค่ะ หรือว่าไปฝึกงานนะคะพี่น้อง อาทิตย์ที่ผ่านมาเจกับคุณแม่สายป่าไปเก็บเห็ดมาค่ะพี่น้อง เป็นโค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายอีหลีอีหลอพี่น้องจ้า มื้อนี้หิมะตกจ้า ข้างนอกขาวจุนพูนอยู่จ้าพี่น้อง <laughs> ก็หลายๆคนนะคะที่เพิ่งเข้ามาติดตามช่องของเจนะคะ ยังบ่ฮู้เนาะว่าเจยเฮ็ดอิหยังอยู่เฮ็ดอิหยังแน่นอกจากนอกจากการเข้าป่าหาเห็ดเนาะจ้ะเจกะเรียนค่ะพี่น้อง เรียนการศึกษาผู้ใหญ่ ระบบการศึกษาผู้ใหญ่ หลักสูตร สิบแปด เดือนเนาะจ้ะสาขาผู้ช่วยพยาบาลวิชาชีพเนาะจ้ะสิบแปด เดือนก็เรียนกับหมู่ชาวสวีเดนนำกันนะคะ แล้วก็เรียนกับชาวอพยพ มีหลายชาติหลายภาษาเลยค่ะ เข้ามาอยู่ในสวีเดน ก็คืออ่าเพื่อนชาวสวีเดนที่เรียนนำกันก็คือ เพิ่นได้เฮ็ดงานแล้วเด้อจ้ะเพิ่นเป็นพนักงานประจำของของทางของของเมืองแล้ว ที่ไปอยู่นำบ้านพักคนชราหรือว่าไปเอ่อขับรถดูแลคุณตาคุณยายตามบ้านเนาะค่ะ ก็คือเอ่อแต่ว่าเพิ่นยังบ่มีวุฒิเนาะจ้ะทางเทศบาล เพราะว่าเพิ่นเป็นคนของเทศบาล เพิ่นก็สิส่งพนักงานประจำของเพิ่นเนี่ยกลับเข้ามาเรียนอ่าหลักสูตรนี้สิบแปด เดือนเพื่อที่จะได้วุฒิเนาะค่ะเอาวุฒิไปปรับฐานเงินเดือนเนาะค่ะพี่น้อง เป็นข้อดีค่ะพี่น้อง เพราะว่าทางสวีเดนทางรัฐบาลเขาเจ้าส่งเสริมการศึกษาเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นเจ้าสิมาจากชาติใด เจ้าสิเป็นอพยพ เจ้าสิลี้ภัยกู้เองเจ้าสิลี้ภัยมาเนาะค่ะ หรือว่าเจ้าสิเป็นชาวสวีเดน ที่ได้งานได้การไปแล้วบางคนขวนขวายนะคะพี่น้อง ศึกษาเล่าเรียน ไปเรียนหลักสูตรนี้สิบแปด เดือน หลักสูตรนี้สิบสอง เดือน มันก็สิแล้วแต่นะคะว่า หลักสูตรที่ไปเรียนเรียนมาเนี่ยมีจักเดือน เพื่อที่จะเอาความรู้ใส่ตัวเองนะคะ แล้วก็ไปปรับพื้นฐานเงินเดือนเนาะค่ะ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะก็สิมีเรื่องดราม่าเนี่ยจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะเจก็ได้เข้าไปติดตามข่าวสารบ้างค่ะ หลังจากที่เลิกเลิกงานมาเลิกฝึกงานมานะคะ ก็มีเวลาเข้าไปอ่านเบิ่งตาม Twitter หรือว่าตามช่องทางข่าวสารต่างๆนะคะในอินเทอร์เน็ต ก็จะมีกลุ่มเด็กน้อยวัยรุ่นนะคะบ้านเฮาในกลุ่ม Clubhouse อ่า <laughs> อย่างเขาเอิ้นด้อยค่าวิจารณ์คนอีสานเนาะค่ะ คนอีสานบ้านเฮาเจฟังเบิ่งแล้วก็ว่าโอ้ยเนาะฮือก็คือ อึดเวียกนะคะ ตั้งกลุ่มกันวิจารณ์คนนั้นคนนี้ วิจารณ์ชาตินั้นชาตินี้ คนสีผิวนั้นสีผิวนี้ เด็กน้อยก็สิคิดว่ามันม่วนนะคะ เว้าในกลุ่มกัน กลุ่มเล็กๆ แต่ว่า เอ่อ มันแพร่มันกระจายไปเร็วมากนะคะ แล้วก็มันบ่สามารถเอาคำเว้ากลับคืนมาได้นะคะ มันบ่มี มันบ่มีการแก้ตัวได้อีกนะคะ คือคุณเว้าไปแล้วนะคะ จั่งใดล่ะ สิมาหา อืม ดูถูกคนภาคอื่นๆนะคะ บางที อ่า อิหยัง เจ เจสิว่าจั่งใดเกาะ คือว่าสิเป็นอีสานภาคเกือ <laughs> สิเป็นภาคอีสานเหนือกลางใต้ เราก็เกิดอยู่ในแผ่นดินไทยนำกันเนาะจ้ะ ปู่ย่า อีปู่อีย่าเราตายายเรา ไล่เรียงมาเบิ่งแล้ว เป็นพี่เป็นน้องกันค่ะพี่น้อง บ่เป็นตามาว่าให้กันดอกค่ะ อาจสิมาออกแก้ตัวแก้ต่างว่า เอ่อ ขอโทษ พูดไปเพราะ เอ่อ ความสนุกสนานครื้นคะนอง อ่า บ่ได้ตั้งใจนั่นนี่ มันก็เอาคำเว้าต่างๆเหล่านั้นที่เว้าออกมาแล้วดูถูกคนนำ อ่า ค่าของคนนำกันเนี่ยมันเอาคืนมาบ่ได้แล้วจ้ะพี่น้อง เหมือน เหมือนเด็กน้อยกลุ่มนี้หิวแสงค่ะพี่น้องติ <laughs> หิวแสงอยากดัง เบิดแนวสิวิจารณ์ล่ะ มาวิจารณ์คนบ้านเดียวกัน เพราะว่าหลายๆคนในกลุ่มคลับเฮากลุ่มนั้นก็เป็นก็เป็นชาวอีสานเนาะค่ะพี่น้อง ซึ่งมาด้อยค่าคนอีสานนำกัน มันบ่เป็นตาว่าให้กันดอกจ้ะพี่น้อง เจ้ยอยู่มาอยู่เมืองนอก มาอยู่ไกลบ้านเนาะค่ะ เจ้ยก็เป็นคนไทยกลุ่มเล็กๆนะคะ มาอาศัยอยู่ในสวีเดน แล้วก็จะมีคนอพยพประเทศนั้นประเทศนี้นะคะลี้ภัยสงครามมาเข้ามาอยู่ในสวีเดน หรือบางคนมาด้วยวีซ่าทำงานจากประเทศแถวยุโรปนะคะ มาเฮ็ดงานในสวีเดน มันก็สิมีร้อยพ่อพันแม่นะคะ แต่ว่าชาวสวีเดนส่วนใหญ่อ่านะคะ เอ็นดูและอ่าอิหยังเขาเอิ้นเอ็นดูและใจดีกับคนต่างชาติที่เข้ามาอยู่ในสวีเดนนะคะ ก็สิมีส่วนน้อยๆนะคะพี่น้องที่แบบเขาเอิ้น rasist rasist ก็คืออ่าอิหยังเขาเอิ้นเป็นการดูถูกชาติพันธุ์สีผิวอื่นๆนะคะ คนภาคใดก็ซ่างค่ะพี่น้องบ่เป็นตาเว้าดูถูกดูแคลนให้กันนะคะ ทุกคนมีความเป็นมนุษย์มีความเท่าเทียม เหมือนกันหมดต่างกันแค่สีผิว ต่างกันแค่อ่าอ่าอย่างเอิ้นชาติพันธุ์แหล่งเกิดสถานที่เกิด แต่มีหนึ่งอย่างที่เราคือกันก็คือ ความเท่าเทียมความเป็นคนค่ะพี่น้องกะเพราะฉะนั้นกะบ่ต้องมาหาเว้าหาว่าให้กันนะคะ พี่น้องเนาะอืมเว้าไปเว้ามาพี่น้อง สิได้เวลาแล้วจ้ะพี่น้องเจ้ยสิได้เวลาเตรียมห่อของห่อข้าวห่อน้ำไปฝึกงานแล้วจ้ะพี่น้อง เออลืมบอกไปอย่างค่ะพี่น้อง ฝึกงานอยู่สวีเดนบ่ได้เงินนะจ้ะพี่น้อง ฝึกงานฟรีจ้ะ แต่สิ่งที่เราได้คือความรู้ประสบการณ์ ในช่วงที่เรามาอยู่ในการฝึกงานเนี่ยค่ะพี่น้อง โอ้ยเบิ่งในพี่น้องจ้ารถหิมะจ้ะพี่น้องหิมะท่วมแล้วเจอจะไปเฮ็ดงานแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยว เจสิจัดการสะสางหิมะออกจากหน้ารถค่ะพี่น้อง นี่คือข้อเสียของการบ่จอดรถไว้ในโรงรถค่ะพี่น้อง หิมะเต็มรถเลยค่ะ เดี๋ยวเจจะได้ปัดกวาดออกค่ะพี่น้อง ตั้งจะได้เอารถออกไปหม่องฝึกงานนะคะพี่น้อง อ่ามื้อนี้สำหรับเจ้ยขอลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้อง ฝากดูแลสุขภาพทุกผู้ทุกคนค่ะพี่น้องจ้า ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่เป็นกำลังแรงใจให้เจ้ยมาตลอดนะคะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเฮ็ดเวียกค่ะพี่น้องเฮ็ดเวียกปัดหิมะ